วางด้ามถูกวิธีชีวิตจะง่ายขึ้น รู้หรือไม่ คว่ำด้ามไว้ น้ำขัง ตะแกรงเปียก จะชงแก้วต่อไปก็เสียเวลา หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการคว่ำด้ามชงกาแฟหลังใช้งาน แต่รู้ไหมครับว่าการทำแบบนั้นจะส่งผลเสียมากกว่าที่คิด วันนี้ NLCoffee มีทริคดีๆมาฝาก อาจจะดูเล็กน้อย แต่สำคัญมากครับ กับการชงกาแฟให้อร่อยและรวดเร็ว นั่นก็คือการวางด้าม และจัดเก็บด้ามชงกาแฟ แบบทางน้ำไหลที่ถูกต้องครับ ปัญหาที่ตามมาจากการคว่ำด้ามชงกาแฟ 1. น้ำขัง ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าหลังชงกาแฟเสร็จน้ำที่ยังค้างอยู่ในตะแกรงไม่ได้ระเหยไปไหน แต่ไหลไปรวมกันเป็นแอ่งเล็กๆ เมื่อเราคว่ำด้ามลง น้ำเหล่านั้นจะถูกขังอยู่ข้างในเหมือนบ่อน้ำเล็กๆ ที่ไม่มีทางระบายออกไปไหนเลย ตะแกรงก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำตลอดเวลา 2. ทำให้ตะแกรงเปียก เมื่อตะแกรงชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาแบบนั้น สิ่งที่ตามมาคือ ความชื้นจะเกาะติดไปกับผงกาแฟที่เราบดใหม่ แทนที่จะเป็นผงกาแฟที่แห้งสนิทพร้อมสำหรับการสกัดกาแฟจะจับตัวเป็นก้อน และกระจายตัวได้ไม่ดี ผงกาแฟที่โดนความชื้นทำให้การเกลี่ยผงกาแฟยากขึ้น ผงกาแฟก็อาจจะกระเด็นออกมาข้างนอกได้ง่ายขึ้นด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ ความชื้นจะส่งผลต่อการสกัดกาแฟ กาแฟอาจถูกสกัดออกมาไม่สมบูรณ์ทำให้รสชาติกาแฟของคุณจืดชืด ไม่เข้มข้น เป็นรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ หรืออาจจะมีรสชาติเปรี้ยวติดปลายลิ้น เพราะน้ำร้อนไปสัมผัสกับผงกาแฟที่ไม่แห้งสนิททำให้ได้น้ำกาแฟที่ไม่สมดุลอย่างที่ควรจะเป็น 3. เสียเวลา นี่คือผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดในการทำงานเลยครับ แทนที่เราจะสามารถบดกาแฟใส่ด้ามชง แล้วเริ่มชงแก้วใหม่ได้ทันที กลับต้องมานั่งเสียเวลา เช็ดน้ำที่ขังอยู่ออกก่อนทุกครั้ง บางทีต้องใช้ผ้าเช็ดหลายรอบกว่าตะแกรงจะแห้งสนิท หรือบางทีลูกค้ากำลังรอคิวกันยาวเหยียด ต้องชะลอการทำงานเพื่อมาจัดการกับความเปียกนี้ ทุกๆ วินาทีที่เสียไป คือเวลาที่ลูกค้าต้องรอนานขึ้น และทำให้การทำงานของคุณสะดุดไม่ราบรื่นเลยครับ แทนที่จะได้ชงกาแฟไปเรื่อยๆ กลับต้องเสียจังหวะไปกับการจัดการปัญหาน้ำขัง ซึ่งแก้ได้ง่ายๆ ด้วยการวางด้ามให้ถูกวิธี วิธีที่ถูกต้องและช่วยในการทำงานให้ราบรื่น คือการวางด้ามชงกาแฟแบบหงายขึ้นครับ ขั้นตอนง่ายๆ หลังใช้งานด้ามชงกาแฟแต่ละครั้งเคาะกากกาแฟทิ้งออกจากตะแกรงให้หมดหลังจากชงกาแฟเสร็จ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดทางด้านใน และด้านนอกของตะแกรงรวมถึงด้ามชงให้แห้งสนิท วางด้ามชงกาแฟในลักษณะหงายขึ้น โดยให้ปากตะแกรงหงายขึ้นด้านบน เพื่อให้น้ำที่อาจจะหลงเหลืออยู่ไหลออกไปได้ง่าย และตะแกรงจะแห้งสนิทพร้อมสำหรับการใช้งานครั้งต่อไป สรุปการจัดเก็บด้ามชงกาแฟอย่างถูกวิธีนั้น เป็นหัวใจสำคัญของการเป็นบาริสต้า ไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาดเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของกาแฟ และความรวดเร็วในการทำงานด้วยครับ วางด้ามถูกชีวิตบาริสต้าของคุณจะง่ายขึ้น หากชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องเราไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ